กรุงเทพฉะเชิงเทรากำลังออกมาค่ะ อยู่ในชานชาลาที่แปดเป็นหัวลากของฮิตาชินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเป็นหัวลากเบอร์อะไร สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ที่เจอเป็นช่างภาพคนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาก็แฮชแท็กรถไฟได้เลยนะคะ อ่า มาแล้วค่ะ รถดีเซลราง รถชอบอ่ะ รถดีเซลรางอ่ะ มัน มันเร็วอ่ะ เป็นตระกูลเดียวกันกับคีฮานะคะ หนึ่งแปดสาม พวกนี้ รถไฟดีเซลราง ไม่มีหัวลากนะคะ เขาควบคุมได้ด้วยตัวของเขาเอง เนี่ยค่ะ ออกไปแล้ว กรุงเทพฉะเชิงเทราค่ะ พูดยากจริงๆเลย ฉะเชิงเทรา เนี่ยค่ะ หนึ่งสองหนึ่งเก้าค่ะ ออกจากสถานีกรุงเทพเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้ามีการจอดระหว่างทางทุกคนกด กดปุ่มสีเขียวตรงประตูนะคะ เขาจะจอดให้ขึ้น และมีตรวจตั๋วด้วยอยู่ข้างบน มีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วด้วย ตรวจตั๋วด้วย ขายตั๋วด้วยนะคะ ขายตั๋วระหว่างทางได้ อ้า เจ้าเดิม เจ้าประจำ คิว เอส วาย เข้ามาทำขบวนอีสานมันคาค่ะ เดี๋ยวเข้ามาในชานชาลาที่ห้านะคะ รอริ้วอยู่ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันค่ะ อันนี้ยังรอริ้วขบวนอยู่ เพราะว่า อ่า หัวลากจะเข้ามาสแปร์ แล้วก็จะต่อมาด้วยริ้วขบวน ไม่รู้ว่าวันนี้ริ้วขบวนจะเป็นหัวรถจักรเบอร์อะไรลากมา ตอนนี้ที่อยู่ในสถานีหัวลำโพงที่เป็นรุ่นที่แบบเดอะๆนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ที่โรสเห็นประจำในช่วงนี้ ก็จะทำหน้าที่ลากจูง สับเปลี่ยน ริ้วขบวนในสถานีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ไปยาวๆกันนะคะ รถอยู่จนถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ ค่ำคืนสุดท้าย ส่งขบวนสุดท้ายคือ อ่า กรุงเทพ อุบลราชธานีนะคะ ขบวนพิเศษที่ ยี่สิบสาม อีสานวัฒนา พรุ่งนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ บรรยากาศแบบนี้ไม่มีแล้ว นี่ค่ะ ไม่รู้ว่า คิว เอส วาย เบอร์อะไรนะคะ ตอนนี้มีอยู่ในระบบการใช้งานทั้งหมด ยี่สิบ หัวลากค่ะ ยี่สิบ หัวลาก แล้วก็ล็อตที่สองก็เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วก็น่าจะทดสอบ น่าจะเตรียมตัวทดสอบเพื่อเข้ามาใช้ในระบบเหมือนกัน
Train pakwan six seven.
ตอนนี้อย่า อย่าเพิ่งมีคนโทรเข้ามานะ ขออนุญาตไลฟ์สดก่อน
โปรดทราบขณะนี้สถานีกรุงเทพได้เวลาความเร็วขบวนที่หนึ่งแปดแปดสามไปออกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจอดเทียบขบวนไปในชานชาลาที่สิบหกสถานีกรุงเทพ
ชานชาลาที่สิบออกก่อนค่ะ โอ้ย ไม่ได้ยินเสียงวีด ไม่ได้ยินเสียงหวีด